สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้วันที่ 12 มีนาคม ปี 2567 จะมีการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้ ระหว่างทีมฮุนไดฮิลสเตรทซึ่งเป็นสโมสรต้นสังกัดของน้องสองวิภาวีสีทอง และเป็นทีมที่อยู่อันดับหนึ่งของตารางค่ะ จะแข่งกันกับทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ซึ่งเป็นทีมของเจ๊คิมยอนคยอง และอยู่ในอันดับ 2 ของตาราง สงครามครั้งนี้ถือว่าเป็นนัดใหญ่เป็นสงครามครั้งใหญ่อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ทีมอันดับต้นของตารางจะมาเจอกันและทั้งสองทีมก็มุ่งหวังอย่างมากที่จะได้รับชัยชนะในครั้งนี้นะคะ สื่อของเกาหลีใต้นะคะ ได้มีการรายงานข่าวออกมาว่า ทีมอันดับหนึ่งฮุนไดฮิลสเตรทซึ่งมีคะแนนรวมทั้งหมด 77 คะแนน จะทำการแข่งขันกับทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ซึ่งเป็นทีมอันดับ 2 ของตาราง มีคะแนนสะสมอยู่ทั้งหมด 73 คะแนน ทีมทั้ง 2 ทีมนี้นะคะ ต้องการชัยชนะอย่างแน่นอน ล่าสุดฮุนไดฮิลสเตรทสามารถได้รับ 3 คะแนน จากการแข่งขันกับทีม IBK Altos ส่วนฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นั้นพ่ายแพ้ให้กับ AI Pepper Saving ในจังหวะนี้ฮุนไดฮิลสเตรทก็ไม่ยอมปล่อยโอกาสที่จะทำคะแนนหนีห่างฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ต้องสามารถเอาชนะ IBK Altos ให้ได้และหนึ่งในผู้เล่นที่มีความหวังอย่างแรงกล้าอย่างลีดายอนก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อของเกาหลีใต้ด้วยนะคะว่า ฉันเคยแพ้ให้กับฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ในช่วงเลกที่ 5 ฉันคิดเสียใจในนัดครั้งนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ การเจอกันครั้งนี้ฉันจะพยายามรื้อฟื้นความทรงจำเหล่านั้น และจะไม่ทำให้ตัวเองเสียใจอีกแน่นอน วันนี้ฉันจะต้องเก็บ 3 แต้มให้ได้ นี่ค่ะคือคำพูดที่มุ่งมั่นของลีดายอนค่ะส่วนสำหรับทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นะคะโค้ชอบอดันซ่าเนี่ยได้กล่าวเอาไว้ว่า นัดล่าสุดที่ฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ได้เจอกันกับ AI Pepper Saving นั้น คิมยอนคยองพยายามทำแต้มได้อย่างมากที่สุดคือ 19 คะแนน แต่อัตราการโจมตีสำเร็จของคิมยอนคยองนั้นลดต่ำลงอยู่ที่ 35.42% และเธอก็ยังทำผิดพลาดอีก 5 ครั้งด้วย แน่นอนว่าผลงานของคิมยอนคยองในนัดที่ผ่านมายังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ แต่ผลงานของอีกคนนึงผมก็ยังไม่พอใจเหมือนกัน นั่นก็คือมือเซตของทีม มือเซตจ่ายบอลให้ฝ่ายรุก โดยที่ฝ่ายรุกไม่สามารถที่จะเข้าโจมตีได้ รวมไปถึงการสกัดกั้นการป้องกันของทีมก็ยังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ นี่ค่ะคือคำพูดของโค้ชอบอดันซ่านะคะ และสื่อของเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็ได้ทำโพลขึ้นมาค่ะ มีการสำรวจความคิดความเห็นว่าเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยระหว่างทีมฮุนไดฮิลสเตรทซึ่งเป็นทีมอันดับ 1 แข่งกันกับทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ซึ่งเป็นทีมอันดับ 2 ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะและจะชนะกันเท่าไหร่ ปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยตีไปให้ทางฮุนไดฮิลสเตรทมากกว่านะคะ อยู่ที่ 60% โดยประมาณนะทุกคน ส่วนชัยชนะที่ฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ได้รับนั้นอยู่ที่ประมาณ 40% ค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้เนี่ยเขาเทคะแนนมาให้ทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นะแต่ถือว่าคะแนนหรือว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ต่างกันมากนะ 60-40 นะคะแต่มันก็ยังพอที่จะพอเดาได้ว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้เนี่ยเขามองว่าทักษะการโจมตีของคิมยอนคยองนั้นลดลงด้วยหรือเปล่านะคะแล้วก็เรื่องของมือเซตเนี่ยตัวหลักไม่ได้ลงมาแข่งในสนามเพราะฉะนั้นโอกาสที่ฮุนไดฮิลสเตรทจะชนะมันมีสูงมากกว่าอย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะคะแต่ทางสื่อของเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็บอกด้วยนะว่าณเวลานี้เนี่ยทั้งโมมาแล้วก็ยางฮโยจินเนี่ยยังมีอาการเหนื่อยล้าให้เราเห็นอยู่ด้วยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าประสิทธิภาพในการโจมตีของนักกีฬาทั้งสองคนนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องดูสถานการณ์อีกทีนึงค่ะวันนี้วันที่12มีนาคมปี 2567 เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยห้ามพลาดนะวันนี้เกมการแข่งขันนัดใหญ่นัดสำคัญทีมอันดับ1จะเจอกันกับทีมอันดับ2น้อง2วิภาวีจะได้เป็นอันดับ1ในลีกปกติหรือไม่นะคะเราก็ต้องมารอลุ้นรอชมกันและอย่างที่ต่ายได้บอกไปนะคะว่าโพลของเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็เทคะแนนไปทางฮุนไดฮิลสเตรทด้วยแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดความเห็นว่าอย่างไรทีมไหนจะชนะคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยค่ะและถ้าเราจะวิเคราะห์ไปนะ ทางคิมยอนคยองเองหลังๆก็รู้สึกเหมือนล้าเหมือนกันทีมอันดับต้นของตารางอ่ะทุกคน ทีมอันดับ2พ่ายแพ้ให้กับทีมอันดับบ๊วยของตารางอ่ะเป็นไปได้ยังไงนะคะตรงนี้ต่ายมองว่า AI Paper Saving ไม่มีอะไรจะเสียแล้วทุกคนก็พยายามเล่นด้วยความสบายใจเล่นด้วยความที่ตัวเองไม่กดดันก็คล้ายๆกันกับทีม High Pass Expressway ก็เลยทำผลงานออกมาในช่วงปลายได้ดีนะคะคือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะทุกคนมันไม่ต้องมีอะไรกดดันแล้วอะรู้อยู่แล้วว่ายังไงทีมของตัวเองก็ไม่สามารถที่จะเข้าผ่านไปสู่รอบตัดเชือกได้ทุกคนก็เลยเล่นด้วยความสบายใจเล่นด้วยความสุขปรากฏว่าพอมีความสบายใจไม่เครียดไม่กดดันก็สามารถเอาชนะทีมที่เครียดทีมที่กดดันอย่างฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ไปได้เพราะทีมนี้เขาตั้งเป้าว่าเขาจะเป็นแชมป์ความเครียดความกดดันมันย่อมมีสูงอย่างแน่นอนแล้วยิ่งคว้าตัววิลโลจอห์นสันมาซึ่งวิลโลจอห์นสันก็รู้อยู่แล้วว่าทีมนี้ตั้งเป้าว่าอย่างไรแล้วดึงตัวเธอมานะคะโดยที่เอาเจเลน่าออกเนี่ยเธอก็จะต้องมีความกดดันอย่างมากแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเกมการแข่งขันระหว่างฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์แล้วก็ AI Paper Saving ก็เป็นอย่างที่แฟนวอลเลย์บอลได้ทราบกันนะคะว่าเป็นทางฮึงกุกนะทีมอันดับ2ที่พ่ายแพ้ให้กับทีมอันดับ7พ่ายแพ้ให้กับทีมบ๊วยของตารางแต่เองก็มองว่าคิมยอนคยองมีความเหนื่อยมีความล้าแข่งกันมาแบบถี่มากๆตารางแข่งขันของเกาหลีเนี่ยค่อนข้างถี่นะคะนักกีฬาย่อมเหนื่อยแล้วก็ล้าเป็นธรรมดานะคะวิลโลจอห์นสันจะช่วยทีมได้มากน้อยหรือไม่เรน่าจะเป็นยังไงเราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งแล้ววันนี้มือเซตตัวหลักไม่ได้ลงนะคะมีอาการบาดเจ็บอยู่ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำผลงานได้ดีหรือเปล่าส่วนทางฮุนไดฮิลสเตรทสโมสรต้นสังกัดของน้องสองวิภาวีสีทองก็ยังมีปัญหาที่ตัวน้องสองเองนะคะที่ยังไม่เต็ม 100% ไม่แน่ใจว่า จะได้ลงมาเป็นตัวจริงหรือเปล่าอาจจะเป็นตัวสำรองแล้วมาช่วยในบางครั้งบางคราวหรือเปล่าเราก็ต้องมารอลุ้นกันหน้าเกมอีกทีหนึ่งนะคะแล้วอย่างที่สื่อเกาหลีใต้เนี่ยเขาได้เขียนรายงานข่าวเมื่อสักครู่นี้ที่ต่ายได้อ่านให้ฟังนะเขาบอกว่าโมมาแล้วก็ยางฮโยจินเนี่ยเผยให้เห็นอาการเหนื่อยล้าอย่างชัดเจนนะคะเนื่องจากการโจมตีเนี่ยมันไม่แม่นยำเหมือนเดิมด้วยนะคะก็เลยมีการมองว่านักกีฬาแต่ละคนเนี่ยเริ่มมีความเหนื่อยล้าจากการแข่งขันติดต่อกันนะคะแล้วก็อีกประการหนึ่งเนี่ยนักกีฬาเนี่ยมีความกดดันค่อนข้างสูงมีความเครียดค่อนข้างสูงอยากที่จะได้รับชัยชนะอยากที่จะเป็นแชมป์ด้วยกันทั้งนั้น3ทีมนี้โดยเฉพาะ3ทีมนี้เลยนะคือฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ฮุนไดฮิลสเตทแล้วก็จองกวนจังเรสปาร์คเพราะฉะนั้นนักกีฬาทุกคนมีความเครียดเหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์นั้นๆเนี่ยแต่ละคนจะแก้เกมอย่างไรใครจะเอาตัวรอดได้ดีกว่ากันใครจะสามารถโชว์ทักษะโชว์ศักยภาพของตัวเองได้ดีกว่ากันเราต้องมาลุ้นกันค่ะเกมการแข่งขันในวันนี้ห้ามพลาดนะ 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยในวันนี้ค่ะวันที่ 12 มีนาคม ปี 2567 ทีมอันดับ 1 จะแข่งกันกับทีมอันดับ 2 น้อง2วิภาวีจะเจอกันกับคิมยอนคยองค่ะใครจะชนะใครจะแพ้คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะหากต่ายพูดผิดหรือว่าพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ